สวัสดีครับอาจารย์ พบกับผมเนาะของป๋าแทนเลาะทุ่งครับผม มื้อนี้ก็ออกมาต่อนกเขาครับ บรรยากาศก็ฮูบนั่นอยู่ แต่ว่าลมอยู่อาจารย์ ลมแฮงอยู่ครับ ก็มาหมายแถวเก่านี่แหละครับผม มันมีนกไอ้เนี่ย เสียงขันอยู่นี่ เพราะว่านกกัน นกเสียงใหญ่ตัวหนึ่ง จักสิเข้าบ่เข้า เฮ็ดดีนกตัวนี้เขาว่าเฮ็ดดี มาหลายอาจารย์แล้วว่าเฮ็ดดี ผมนี่ว่าลองเบิ่งมันสิเข้าบ่ เนี่ย หมายนี่ครับ ป่าเจ็บ เสียงขันอยู่อาจารย์ เดี๋ยวสิมาลองเสื้อเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ ก็บ่ได้ลงคลิปให้อาจารย์ได้รับชมกันเลยนะครับผม นานๆเทื่อครับอาจารย์ ก็หยุดงานเนาะ เสาร์อาทิตย์ มาหั้นก็มีบินอยู่ครับ มาหั้นก็มีบินตัวหนึ่งสองตัวอยู่ จักสิเข้าบ่เข้าว่าอาจารย์ พาเจ้า ดังเดิมดังนี่แหละครับ มาคือเก่าละ นกต้นฉบับผมนี่แหละ มาคือเก่า ต่อดีอยู่ครับ เล่นดีอยู่ ท้ายขนเราเล่นดีอาจารย์ ครับผม เดี๋ยวที่ไปหาที่หมายนะครับอาจารย์เนาะ อะไรเนาะ เนาะ งาใหม่พิเศษเนาะ เบิ่งแถบๆนี้แหละอาจารย์ ปลาบ่อน้ำ แต่ว่าเสียงคนตัดไม้นี่จังได๋ <laughs> โอ้ย มาแต่ใดกันนะครับ ลองมาอาจารย์ ปลาเนี่ย มันสร้างบ้านอยู่พอดี เสียงไม้เสียงหยัง เสียงไม้เสียงโบ๊ะปะโบ๊ะปะอยู่ อ่ะ แม่นบินแล้วอาจารย์ บินแล้ว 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 ลองนะอาจารย์เนาะ ที่มันนั่นเนาะ ครับ ไปใส่เบิ่ง นกสิหลายอยู่ครับผม นกสิหลายอยู่ โอ้ เลี้ยงงัวพร้อมตัวนี้ไหม อาจารย์ มีงัวพร้อม เอา 601 อาจารย์ โอ้ เสียงบิน มีบินอยู่ มีบินอยู่ เจ้าที่เขาบ่เข้าเท่าไหร่ครับ เอา ลองหน่อยอาจารย์เนาะ ครับผม ลอง ลองใหม่ เอา เดี๋ยวเอานกขึ้นเนาะอาจารย์เนาะ เดี๋ยวครับผม โอ้ย เดี๋ยว เอานกขึ้นอาจารย์นะ รอแป๊บนะครับเนาะ เอา ขันแล้วอาจารย์ ขันแล้ว เอา รอเลยอาจารย์เนาะ ขันแล้วครับ ออกไป ลอกข้างนอกอาจารย์ ลอกข้างนอก อยู่ไสน้ออาจารย์ ได้ยินแต่เสียงคู่บัดนี้ มันนกขอดหรือนกป่า คือบ่เห็นตัวนก นี่ไปแล้วอาจารย์ ไปแล้ว ไปแล้ว เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ งาไหนน้อเนาะ เนี่ย เสียงคู่อยู่เลย ต้นไหนน้ออาจารย์เนี่ย โอ้ พู้น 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 มาแล้วอาจารย์ มาแล้ว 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 บัดนี้ เอ้า เอ้า บ่เหลือแท้อาจารย์ บ่เหลือแท้ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เอาเลยลูก เอา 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 ดึงเอา ดึงเอา จั่งใดน้อบัดเนาะ เดี๋ยว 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 เอาลูก เอา ออกมางาแก่งานเลยดี เอาแม่ มันอยู่ได้ เอา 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 มันอยู่ได้ มันอยู่ไป เอา โดนแล้ว โดนแล้ว ไล่งาแก่แล้ว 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 หัวขาวจันทร์พอนอยู่ ดีดตรง โอ้ย อยู่ไกลอาจารย์ มาทางไหนบ่นี่เพิ่น เห็นเคลื่อนไหว เสียงนกต่อ นกต่อนำตัวนี้ <laughs> เอา เอา อยู่ไปเบิ่ง นกต่อนำทวนๆ อยู่ปาน คือเขามาเงียบๆ ซั่น นกแม่ให้นกเถิก เอาลูก เอา ดึงเอา อ๋อนี่เอาไง ดึงเอาลูกดึงเอา จุงานได้ล่ะ อยู่ไกลหน่อยหนึ่งอาจารย์นี่ หล่นน้ำกันได้ครับผม นก แม่บ่ อ๋อ ผมว่าออกจากผมบ่ได้นะ ดึงเอาลูกดึงเอา ทำเวลา ไล่เขามาเลยครับแต่มาหยุดว่ะ ไล่งาเขามาอยู่แต่มาหยุด เอาลูกเอาดึงดึงดึงเอา อยู่งาเลยเนาะ ใส่ละ ใส่ละ บอกขยับเลย นก อยู่ไก่หน่อยหนึ่งอาจารย์เนี่ย เอาลองหน่อยอาจารย์เนาะ ไปแล้วอาจารย์ จะที่โฮมมาโฮมมาเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว จักที่โฮมโฮมเจ้าที่เขาบ่เขา นกก็เป็นเศษนกป่าในคนต่อดูว่า บินเขามาโฮมไม่ได้อาจารย์โฮมหลายสองเทียหรอก เนี่ยนกต่อเอียกเอาอยู่ยกหนึ่งละ คือบ่ลงเลยอาจารย์เนี่ย จับขโมยอยู่เห็นไหม มาโฮมสองเทีย ตัวนี้ก็มาโฮมอีกแล้ว นกป่านี่คนที่ต่อดูแลอาจารย์เลย เนี่ย นกต่อเหียกจนขันสองรอบสามจนเศร้าซื่อ บินเขามาห่วมแล้วก็บิน มันนก แต่ว่านกนี่ตัวงามเลยครับ นกนี่ตัวงาม เนี่ย นกต่อเหียกอะ บ่ยอมไปเลย จับโคโมอยู่ มันเป็นสัตว์นก <laughs> โอ้ย เข้าไปใกล้นกต่ออยู่เด้ แต่ว่าแฮ่งบ่ติงว่ะ เนี่ย นกต่อเหียก จนขั้นแล้วครับผม ยกหนึ่งแล้ว มาลงก็สิย้ายหม่องซะละบาด <laughs> นกต่อจนขั้นน่ะ นกเห็นอยู่เด้อาจารย์ นักจับขโมยมาลงไปเนี่ย แต่ที่สิบินแบบเข้าไปเหยียบ บ่เหยียบ นกจะได้มามึน สองตัวแล้ว ตัวหนึ่งออกไป ตัวหนึ่งเข้ามาใหม่ ออกมาลงอีก ยอม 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 ยอมใจดอกอาจารย์ เอา รอมันจะเข้าหน่อยอาจารย์เนาะ นั่นก็สิย้ายหม่องแล้วครับผม นกเอี้ยงก็หลาย <laughs> มาแล้วอาจารย์ มาแล้ว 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 งาต่ำ งาต่ำ เข้าไปบ่น้อเนาะ เจอดงมาสินกเสียง นกตัวนี้เสียงไงคือเพิ่นว่าน่ะ นี่ เขาก็มาทางไหนบ่นี่ นั่น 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 แน่ โอ้ย พี่ โอ้ คือมาออกมาซั่น โอ้ย มาแป๊บเดียว บินเข้าไปหักสิได้ถืกดาวมาซั่น โอ้ย ไปตกใส่ ตกใส่อยู่บัดนี้ นกหลายคักอาจารย์เลย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง บินมาทางไหนอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งบินไปจับงานี่ เนี่ย ตัวหนึ่ง นกหลายคักอาจารย์ แต่ว่าบ่เข้าคนต่อดูว่าง บินถ่าเข้าไป ตัวนี้เสียงไง นกต่อพงผักแล้วบัดเมียแล้ว นี่ตัวหนึ่ง มีมาสู่ทางอาจารย์ มีมาสู่หม่องโลด แต่ว่าหั่นบ่เข้าจักตัว บ่เข้าใกล้เลย นกมึนหยาบคักปานนี่ ยอมรับเลย ครับ หยาบหลายนกอะ ออกมาขันที่พี่เสือไอ้เปีย โอ้ย เนี่ย มาอีกแล้วนี่ คู่ตัวหนึ่ง นกสองตัวสามตัวแล้วอาจารย์ มารวม บินมาสู่ทางโลด แต่ว่าบ่เข้าไปใกล้นกต่อ คือเป็นสั่นบ่นี่ คนต่อหลายเลยอาจารย์ สงสัยคนที่ต่อขายก็ดอก มึนไหม บินอ้อมอยู่บ่เข้า เอา กลับไปแล้วบัด กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว เอา มึงเอา มึงอยู่ มึงเอา โอ้ย หนาแล้ว โอ้ย หนาแล้ว โดด โดดทำไม เอาแม่ เอาแม่ ต่ำลง ต่ำลงแล้ว โดดเหยียบเลย บ่ไป <laughs> โอ้ย นกแค่ได้มามึนแต่นกตัวนี้นะ เข้าฮ่วมสามเทื่อแล้วอาจารย์นี่ สามเทื่อแล้ว ไล่ตีแต่เขาออกอย่างเดียว ว่าแต่เขามายืนตั้งข้าง ว่าแต่เขามาใกล้ ไล่ตีเขาออก เอา ลองเบิ่งอาจารย์ มึงสิไปจั่งใด สามเทื่อแล้ว เขาเข้ามาเลยตีเขาหนี ตีเขาหนี โอ้ย มันโดดบาดนี่แท้ล่ะ เอา เอา สิถามมึงอยู่นี่นะ มึงสิไปจั่งใด คันเขาบินเข้ามาใกล้นี่ บินออกไปตีเขานะ บินออกไปตีเขา ถามมึงอยู่นี่นะ ถามมึงจังยก อยู่ห่างกันบ่พอศอกเลย คือบ่ลง โอ้ย มึนคักมึนแน่นกป่าเนี่ย หยาบคัก ยอมรับเลย <laughs> จับปวดปวดอยู่ยังมาลง โอ้ ผมว่ามันสุดยอดครับผม นกป่านี่ หยาบมึนคัก เข้าฮ่วมสองหอบสามหอบ บ่ลงเลยอาจารย์ ยอมรับเลยครับ นกต่อขันอยู่ขันขัน เอา ไปคอนอื่นเลยอาจารย์ ประมาณนี้แหละครับผม โอ้ย ลงหากินเหยื่อเสยพุ้นล่ะ เป็นปุ่ม เป็นปุ่มเลย ว่าเขาใกล้นกต่อ ผมเป็นยอมกันเลย <laughs> ยอมอยู่อาจารย์ ยอมอยู่ เอานกโลนะครับผม ประมาณนี้แหละอาจารย์ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไป เดี๋ยวมานกผมมันมีเอเล่ ประมาณนี้แหละครับ